สวัสดีครับ จากร้าน แคร์ออโต้ซาวด์ นะครับ วันนี้จะพามา test ตู้เปิด Kicker L7 12 นิ้วนะครับ ปกติแล้ว Kicker ถ้าเป็น sub เหลี่ยมนี่โรงงานแนะนำให้ตีตู้เปิดอยู่แล้วนะครับ ก็คือความดังดีที่สุด แล้วก็ความเพราะดีที่สุดนะครับซึ่งชั่วโมงนี้คนฟัง เพราะนอกรถนี่เยอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาดอก Kicker รุ่นนี้ L7 12 นิ้วไปตี bandpass เบสมันจะแข็งนะครับ ความนุ่มลึกมันก็จะหายไปนะครับ ก็คือกราฟก็จะเป็นภูเขาเลยครับ range มันก็จะแคบ ยังไงก็สู้ตู้เปิดไม่ได้ครับ ก็พูดถึงเรื่องความเพราะ ทีนี้วันนี้ผมจะพามาดูว่าเพราะแล้วดังไหมเดี๋ยวเรามาวัด dB กันว่า ตู้เปิด Kicker L7 12 นิ้ว นอกจาก เพราะแล้วทำความดังได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูสกอร์ครับ นะครับ ไหนขอดูสกอร์หน่อยครับ ตู้เปิด 12 นิ้ว Kicker L7 นะครับ รถบ้านๆนะครับ 144 ที่ ความดังสูงสุด 53 เฮิรตซ์อันนี้บอกได้เลยครับว่าเบสไม่แข็งกระด้างแน่นอนนะครับ ถ้า 60 เฮิรตซ์ขึ้นไปนี่ยังไงก็แข็งนะครับ ผมเถียงใจขาด ความนุ่มความลึกนี่ก็จะหายไปนะครับสำหรับตู้เปิดใบนี้ทำความดังสูงสุด 144 ที่ 53 เฮิรตซ์ดอก Kicker L7 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตู้ นะครับ ระบบบนรถก็ power ทั่วไปนะครับ ไม่ได้ราคาแพงนะครับ ใส่กระปาเสริมไฟไม่ให้ตกเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตู้ครับ เอามาดูตู้กันนะครับ นี่ครับ สูตรแรงดังฟังมัน นะครับ นุ่มลึก นะครับ เบสเพาะ ไม่ใช่เบสแข็งโป๊กความถี่สูงโด่งนะครับ Kicker L7 12 นิ้วนะครับ ตู้เปิดนะครับ ผมเน้นว่าตู้เปิด นะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับสำหรับยาริสคันนี้ก็แบตแค่ 55 แอมป์ นะครับ แบตเดิมโรงงาน ไปดูสกอร์ครับ เดี๋ยวจะหาว่า ผมตีตู้เปิด Kicker แล้วกลัวไม่ดังนี่ครับ144 dB ที่ 53 เฮิรตซ์ก็คือ แรงดังความเพราะนุ่มลึกนะครับ ไปดูระบบไฟข้างหน้านะครับ ระบบไฟก็เดิมๆ ไดไม่ได้เปลี่ยนนะครับ แบตเตอรี่เดิมนะครับ วางระบบ ใส่ฟิวส์กันช็อตมาตรฐานนะครับ ก็ ฝากผลงานการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ เสียงดีฟังเพราะนครสวรรค์นะครับ แคร์ออโต้ซาวด์ 089-5636378 ขอบคุณครับ